เปิดแล้วเที่ยวสนุกทุกย่างก้าวเที่ยวงานฤดูหนาวลพบุรีต้อนรับลมหนาวก่อนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ประจำปี 2568 ณ สนามโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรี วันที่ 28 พฤศจิกายน 2568 เวลา 20 นาฬิกา ณ เวทีกลางกองอำนวยการงานฤดูหนาวโรงเรียนพิบูลวิทยาลัย สมาคมผู้ปกครองโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยได้รับเกียรติจากว่าที่ร้อยตรีสมพลแป้นแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดงานฤดูหนาวประจำปี 2568 ซึ่งจัดขึ้นโดยสมาคมผู้ปกครองร่วมกับคณะครูโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยพร้อมด้วยพ่อค้าประชาชนชาวจังหวัดลพบุรี โดยก่อนพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการประธานในพิธีได้นำผู้เข้าร่วมพิธียืนสงบนิ่งถวายความอาลัยและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นเวลา 93 วินาทีต่อจากนั้นนายวีรวัฒน์ละนาคผู้อำนวยการโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยกล่าวรายงานต่อประธานในพิธีได้รับทราบถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้เพื่อจัดหารายได้สนับสนุนการศึกษาของโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยด้านการกีฬาและสาธารณกุศลทั่วไปอีกทั้งเป็นการสนองนโยบายการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาให้ชุมชนได้มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาให้เกิดความสมบูรณ์และความสมดุลของการพัฒนาซึ่งได้รับเกียรติจากหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนในจังหวัดลพบุรีเข้าร่วมเป็นกรรมการจัดงานโดยมีกำหนดการจัดงานในวันที่ 28 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 10 ธันวาคม 2568 รวม 13 วัน 13 คืน โดยมีค่าผ่านประตูผู้ใหญ่เพียงท่านละ 20 บาท เด็ก 10 บาท ซึ่งทางสมาคมได้จัดงานนี้ติดต่อกันมาเป็นระยะเวลากว่า 50 ปีเศษแล้วสำหรับรูปแบบของการจัดงานในปีนี้จัดให้มีกิจกรรมการประกวดวงดนตรีลูกทุ่งในระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนต่างๆจัดให้มีการแสดงด้านหน้าเวทีของกองอำนวยการโดยได้รับความร่วมมือจากโรงเรียนต่างๆในจังหวัดลพบุรีจัดส่งชุดการแสดงของนักเรียนมาแสดงตลอดค่ำคืนของงานในด้านมหรสพมีการแสดงดนตรีจากวงดนตรีชั้นนำที่มีชื่อเสียงในระดับประเทศโดยค่ำคืนแรกของงานเปิดงานโดยคณะหมอลำชื่อดังระเบียบวาทศิลป์ที่แฟนคลับของลพบุรีและจังหวัดใกล้เคียงเบียดเสียดกันแน่นขนาดตามภาพที่เห็นนอกจากนี้ยังจัดให้มีการแสดงพื้นบ้านอันเป็นการสืบสานอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นให้คงอยู่คู่กับเมืองลพบุรีมาอย่างช้านานอาทิเช่นการแสดงลิเกไทยเป็นต้นพร้อมกันนี้ยังได้นำสินค้าไทยหรือหัตถกรรมพื้นบ้านมาจัดแสดงและจำหน่ายทั้งของท้องถิ่นสินค้าโอท็อปจากทุกภาคส่วนทั่วประเทศเพื่อเป็นการส่งเสริมและกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลในโครงการคนละครึ่งทำให้มีเงินหมุนเวียนภายในจังหวัดลพบุรีจำนวนหลายสิบล้านบาทและที่โดดเด่นในงานฤดูหนาวประจำปีนี้เป็นตลาดย้อนยุคในสมัยจอมพลป.มีการนำรถโบราณมาจัดแสดงเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เจฟี่กันอย่างจุใจ การออกร้านค้าย้อนยุคร้านชาบ้านสังกะสีเย็นตาโฟสูตรโบราณโรงหนังเครื่องฉายฟิล์มม้วนของนารายณ์ประสิทธิ์ที่เปิดฉายทุกค่ำคืน 2 เรื่องควบ ซึ่งไฮไลท์ภายในงานนี้ทำเอาเป็นที่ชอบอกชอบใจทั้งรุ่นใหญ่และรุ่นน้อย เป็นปรากฏการณ์ของการจัดงานในปีนี้ที่ปรับเปลี่ยนฉีกแนวออกไปทำให้ผู้คนหลั่งไหลเข้ามาท่องเที่ยวเข้าชมงานในปีนี้มากเป็นพิเศษ พร้อมกับรับอากาศที่หนาวเย็นเป็นพิเศษในปีนี้สมชื่อกับคำว่างานฤดูหนาวประจำจังหวัดลพบุรี โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีประธานในพิธีและยังเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยได้กล่าวว่า ในปัจจุบันการส่งเสริมและพัฒนาทางด้านการศึกษาให้มีคุณภาพนั้น ถือเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งที่จะช่วยพัฒนาประเทศให้มีความเจริญก้าวหน้าทัดเทียมอารยประเทศ ทั้งในด้านเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมและความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนที่ดีขึ้น การที่สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยได้ตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาด้านการศึกษา และได้จัดกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ในครั้งนี้เพื่อหารายได้เป็นทุนเพื่อสนับสนุนด้านการศึกษาการกีฬาและการสาธารณกุศล นับว่าเป็นกิจกรรมที่ดีที่ควรสนับสนุนรวมทั้งส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาด้านการศึกษาในพื้นที่ของจังหวัดลพบุรี เพื่อให้บุคลากรครูนักเรียนได้รับการส่งเสริมความรู้ความสามารถยิ่งขึ้นไป งานนี้รับประกันคุณภาพอย่างมืออาชีพโดยบริษัทสามารถแอนด์ศักดิ์สิริอินเตอร์กรุ๊ปจำกัดนำเสนอข่าวโดยรายการสาระดีดีลพบุรีสนธยาศรีดีดำเนินรายการ สวัสดีครับ